สวัสดีครับ กลับมาตะลุยโจทย์ PAT หนึ่งกับครูพี่ต้อมครับผม วันนี้นะครับเป็นโจทย์สบายๆอีกแล้วครับผมเป็นเรื่อง ความน่าจะเป็นผสมกับใครครับเซตนั่นเองใช่ไหมครับ เวลาเจอโจทย์นี้เรายิ้มกลุ่มกลิ่มเลยนะกรุบๆเลย หวานนะครับ เพราะอะไรฮะ มันง่ายนะฮะเพราะมันง่ายใช่ไหมครับอ่าโจทย์บอกงี้ครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งทำการสำรวจความชอบของนักเรียนในการเข้าค่ายกิจกรรมนะฮะอ่าประกอบไปด้วยฐานคณิตศาสตร์กับฐานวิทยาศาสตร์ ปรากฏอย่างนี้ฮะมีนักเรียนอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะมีนักเรียนอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบอะไรฮะไม่ทำกิจกรรมทั้งสองฐาน มีนักเรียนอยู่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ชอบทำกิจกรรมฐานวิทยาศาสตร์ และ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชอบทั้งอะไรครับ วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ พูดง่ายๆก็คือชอบสองฐานนะครับเขาบอกทำการสุ่มนักเรียนมาหนึ่งคนนะจงหาความน่าจะเป็นที่ชอบกิจกรรมฐานคณิตศาสตร์นะครับเอาละอันดับแรกเราวาดแผนภาพของเวนขึ้นมาก่อนเลยอย่างนี้ละกัน ง่ายที่สุดวาดแผนภาพเวนโจทย์บอกงี้ฮะนี่ครับปั๊บวาดเลยฮะฝั่งซ้ายเป็นชอบวิทยาศาสตร์ละกันนะครับฝั่งซ้ายเป็นเซตของคนที่ชอบฐานวิทยาศาสตร์อ่าวิทย์อ่าวิทย์ฐานฝั่งขวาอ่ะเซตฝั่งขวาเป็นคนชอบฐานคณิตศาสตร์เรียบร้อย โจทย์บอกงี้ฮะ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบแสดงว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ข้างนอกถูกไหม เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ชอบเลยนะครับไม่ชอบทั้งคณิตศาสตร์และไม่ชอบทั้งวิทยาศาสตร์นะครับโจทย์บอกต่อไปอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชอบทั้งสองฐานชอบทั้งสองฐานแปลว่าส่วนที่ intersect กันตรงกลางตรงนี้เลยลูกนะตรงนี้คือชอบสองฐานนะครับใส่ลงไป สามสิบห้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ชอบทั้งสองฐาน เอาละฮะโจทย์บอกอีกนักเรียนร้อยละหกสิบเอ็ดชอบฐานวิทยาศาสตร์หมายความว่าอะไรหมายความว่าเซตนี้ครับ ต้องรวมแล้วได้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงกลางเอาไปแล้ว สามสิบห้า นะครับตรงกลางเอาไปแล้ว สามสิบห้า แสดงว่าฝั่งเสี้ยวตรงนี้ก็คือชอบวิทย์อย่างเดียวถูกไหมลูกชอบวิทย์อย่างเดียวเท่าไหร่ต้องรวมกันสองช่องได้หกสิบเอ็ดเอาหกสิบเอ็ดตั้งไปลบกับสามสิบห้าใช่ไหมครับได้ยี่สิบหกอ่าพี่ลบให้เลยได้ยี่สิบหกแปลว่าชอบวิทย์อย่างเดียว ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอาละครับเขาพูดเป็นร้อยละก็คือพูดเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นทุกช่องรวมกันต้องได้ร้อย นะทุกช่องรวมกันต้องได้ร้อยเอาบวกเลขให้พี่ ยี่สิบหกกับสามสิบห้าเป็นเท่าไหร่หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดบวกเก้า เจ็ดสิบแสดงว่าช่องนี้ขาดอีกสามสิบเลขกลมๆง่ายๆใช่ไหมครับขาดอีกสามสิบไปกดเครื่องคิดไม่ต้องกดหรอกทดเลขง่ายๆเลยนี่บวกนี่นี่บวกนี่ออกมาร้อยพอดีเป๊ะใช่ไหมครับ หกสิบเอ็ดบวกเก้าเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกสามสิบ หนึ่งร้อยนะครับโจทย์ถามว่าในการสุ่มเด็กขึ้นมาหนึ่งคน ชอบคณิตศาสตร์เท่าไหร่นะฮะร้อยละเท่าไหร่นะฮะอ่ะเราก็ไปหาเลยความน่าจะเป็นเกิดจาก เอ็น อี ส่วน N อะไร เอ็น เอส โอ้โหอันนี้สบาย E คือ event คือเหตุการณ์ที่เราสนใจ S คือ sample space คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์สนใจเด็กที่ชอบฐานคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นเขาหมายถึงเซตนี้ลูกนะเขาหมายถึงเซตนี้คำตอบก็เลยกลายเป็น หกสิบห้านะครับสามสิบบวกสามสิบห้าเป็นหกสิบห้าใช่ไหมครับหกสิบห้าจากนักเรียนทั้งหมดกี่คนลูกร้อยใช่ไหมฮะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเต็มร้อยใช่ไหมครับคำตอบก็เลยตอบเป็น ศูนย์จุดหกห้า นะครับนั่นนี้สบายสบายเห็นไหมครับเป็นไง ข้อนี้ก็ หวานหมูพวกเราถูกไหมหวานหมูพวกเราเลยนะครับเพราะว่า ไม่มีอะไรอันนี้ก็เป็นข้อสอบปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครทำได้ก็ ยิ้มเลยกรุบกรุบนะฮะข้อนี้กรุบกรุบนะฮะอย่างที่บอกนะครับอ่า เติมพลังหน่อยนะเติมพลังนิดนึงอ่ะโอเคจบไปนะครับเตรียมพบกันใหม่ข้อต่อไปเลยลูกนะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติวโจทย์กันไปแล้ว มันจึ้งมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติวเข้มแบบเต็มวัน รีบสมัครเลยกับ C-vitt ร่วมก้าวติวเข้มให้น้อง ปีที่ สอง จัดเต็มคลาสติวเข้ม สี่ วิชา ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ติวเข้มยืนหนึ่ง โดยอาจารย์ปิง ครูพี่ต้อม และครูเลดี้เก๋ๆที่จะมาติวเข้มแบบสดๆ ให้น้องๆ เหมือนนั่งอยู่ในสนามสอบจริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ สมัครเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีวิตร่วมเก้า ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หัวมุมจอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook YouTube IG และ TikTok C-vitt ร่วมเก้า บอกเลยว่าตัชมาก ร่วมจัดกิจกรรมโดย C-vitt เครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมูลนิธิ เก้าคนละเก้า